เอ๋ ที่นี่มีอุปกรณ์เยอะเลย ท่านดูรันเดลดูสิ หุ่นยนต์พวกนี้คือเครื่องมือที่ซิกเซลติดตั้งไว้ในโกดัง เพื่อเอาไว้ใช้บันทึกสินค้าเข้าออก แล้วก็ค่าตัวบ่งชี้ต่างๆ
เธอยื่นมือไปสัมผัสหุ่นยนต์และหน้าจอก็ได้สว่างขึ้น
โอ้ หน้าจอเปิดอัตโนมัติ อยู่ในโหมด standby งั้นเหรอ มีคนกำลังใช้โกดังอยู่จริงๆด้วย
เป็นไงบ้าง ข้างในบันทึกอะไรไว้
อืม คุกกี้เหมียวฮงไคสิบตัน เนื้อแห้งหอมกรุ่นยี่สิบตัน อาหารกระป๋องสำหรับแมวอ้วนสิบห้าตัน
เหมือนจะเป็นบันทึกซื้ออาหารแมวนะ แต่ข้อมูลผู้ส่งถูกปิดไว้ ทำให้ดูไม่ได้ว่าใครเป็นคนซื้อ
น่าจะเป็นคุณผู้ตรวจสอบละมั้ง ฉันเคยเห็นเขาเติมอาหารแมวไซเบิ้มในเครื่องให้อาหารอยู่
มิน่าล่ะ เครื่องให้อาหารอัตโนมัติมักจะเต็มเสมอ บางทีเราอาจเข้าใกล้ความจริงแล้ว ไปต่อกันเถอะ ดูซิว่าจะมีเบาะแสอะไรอีกบ้าง
อืม ไปต่อกันเถอะท่านดูรันเดล
เอาละไหนมาดูซิว่ากล่องต่อไปจะเจออะไรกัน รู้สึกว่าไอหุ่นยนต์สองตัวนั้นรู้สึกว่ามันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่ๆนอนเลย ต้องเป็นหุ่นยนต์แน่ๆ ฉันเชื่ออย่างนั้น
อุปกรณ์อีกเครื่อง ไหนดูหน่อยว่าบันทึกอะไรไว้ แมวห้องที่หนึ่ง สี่สิบแปด ตื่นกลัว แมวห้องที่สอง ห้าสิบห้า อ่อนล้า ท่านดูรันเดล เหมือนอุปกรณ์เครื่องนี้จะจับตาดูข้อมูลของพวกแมวเหมียวนะ แต่ว่าตัวเลขพวกนี้มันหมายความว่ายังไงน่ะ
ข้อมูลของแมวเหมียว หรือว่า
ดูรันดอลนั่งยองลงไปอุ้มแมวน้อยตัวหนึ่งวางบนเข่าและลูบเบาๆ
ท่านดูรันเดลกำลังทำอะไรน่ะ นี่มันไม่ใช่เวลามาเล่นกับแมวนะ
น่ารักจังเลย
ไม่คิดว่าท่านดูรันเดลก็จะมีมุมแบบนี้ด้วย แต่เหมือนว่าเธอกำลังลุ่มหลงเกินไปแล้ว ทำไงดี ต้องเรียกสติเธอไหม
ไหน ขอลูบท้องแกหน่อยสิ เด็กดี
ไม่สนแล้ว ถ้าไม่เรียกสติเธอตอนนี้ คงทำภารกิจต่อไม่ได้ เออ ท่านดูรันเดล เราไปต่อดีกว่านะ
อะ ขอโทษทีซูซาน่า ฉันแค่อยากแน่ใจอะไรบางอย่าง ตอนนี้เธอช่วยดูหน่อยสิว่าตัวเลขในอุปกรณ์เปลี่ยนไปไหม
หืม ไหนดูสิ ตัวเลขสูงขึ้น หรือว่าที่ท่านดูรันเดลรูปน้องแมว ก็เพื่อทดสอบความหมายของตัวเลขพวกนี้หรอ
อืม และฉันก็เข้าใจพวกมันแล้ว ซูซาน่า เธออยากลองลูบเจ้านี่ดูไหม
รูปน้องแมวงั้นเหรอ แต่ว่าฉัน
มีอะไรงั้นเหรอ เธอกลัวแมวเหรอ
ปะ เปล่าค่ะ แค่รูปนิดหน่อย คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
ซูซานะย่อตัวลงเพื่อที่จะลูบมัน แต่เจ้าแมวที่อยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของดูรันดอลกลับโก่งตัวพร้อมตั้งรับเพื่อโจมตี
ทำไมจู่ๆ มันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
ฉันแค่อยากจะลูบแกเท่านั้น ไม่ได้จะทำร้ายเลยนะ
ตรวจพบอารมณ์แปรปรวนของแมว เปิดระบบรักษาความปลอดภัย
อะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ตัวเลขบนหน้าจอลดต่ำลง ว้า ท่านดูรันเดล มันกลายเป็นหุ่นยนต์อีกแล้ว
แย่ละซูซาน่า จัดการพวกมันก่อน
โอ้ว้าวอย่างนี้เลยเหรอ
จู่ๆเครื่องให้อาหารพวกนั้นก็แปลงร่าง ทั้งๆที่ตอนเราเข้ามาก็ยังดีอยู่เลย
น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ที่ดึงดูดมา
ดูรันดอลนั่งลงอุ้มแมวน้อยและลูบเบาๆอีกครั้ง ไม่นานมันก็สงบลง ตัวเลขบนหน้าจอก็กลับมาเป็นปกติ
ท่านดูรันเดลอบอุ่นจังเลยนะ แม้แต่แมวเหมียวก็ทน damage ของท่านดูรันเดลไม่ไหว ว้า ไม่รู้ว่าควรจะอิจฉาแมวเหมียว หรืออิจฉาท่านดูรันเดลดี
ถ้าเดาไม่ผิด ตัวเลขแต่ละตัวบนอุปกรณ์นี้น่าจะสื่อถึงค่าอารมณ์ของแมวเหมียวในบางพื้นที่
ค่าอารมณ์เหรอ
ใช่แล้ว ถ้าผู้ตรวจสอบสนใจแต่การทำให้ชีวิตของแมวที่นี่ดีขึ้น งั้นตัวเลขบนอุปกรณ์พวกนี้ก็ต้องเกี่ยวกับแมวเหมียว ฉันก็เลยทำให้เจ้าแมวเหมียวมีความสุขขึ้น ไม่คิดว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้น
เครื่องให้อาหารนั่นตรวจพบว่าค่าอารมณ์ของน้องแมวลดลง มันก็เลยกลายร่างเพื่อปกป้องสินะ
อืม แสดงว่าการคาดเดาก่อนหน้านี้ของฉัน ที่บอกว่ามันจะเปิดใช้งานเมื่อเจอผู้บุกรุกมันผิด พวกมันน่าจะทำงานตามค่าอารมณ์ของแมวเหมียว
ขอโทษด้วยค่ะ ฉันทำเสียเรื่องเอง
หืม ทำไมต้องขอโทษด้วยล่ะ เธอไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
เป็นเพราะฉันทำให้แมวตกใจ เลยทำให้มันเปิดใช้งาน เฮ้ย สร้างเรื่องอีกแล้ว ฉันนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ
เดี๋ยวนะ สุสนาทไอชุด ชุดวาคิเลียของนายน่ะ <laughs> ไม่ใช่สิ ชุดวาคิเลียของเจ้าน่ะ มัน มันน่าจะต่อต้านแมวหรือเปล่า
เปล่าสักหน่อย ปกติสแตนก็ชอบหาโอกาสไปเล่นกับเธอนะ ฉันมองว่ามันก็อยากเล่นกับเธอเหมือนกัน
คงจะมีแค่สแตนตัวเดียวที่ยอมเข้าใกล้ฉัน ส่วนแมวเหมียวตัวอื่นก็เกลียดฉันหมด
เธอเกาหัวอย่างรู้สึกผิด ราวกับเป็นความผิดของตนเองที่แมวเกลียดเธอ
ขอโทษด้วยนะคะท่านดูรันเดล ที่สร้างเรื่องให้อีกแล้ว ต่อไปฉันจะตามอยู่ข้างหลังคุณเอง
ยื่นมือออกมาสิ
เอ๊ะ
สุสนัทยังไม่ทันได้ทันตอบรับ ดูรันดอลก็ดึงมือเธอเข้าไปลูบมันเบาๆที่หลังของแมวเหมียว สัมผัสของขนปุกปุยส่งจากมือไปยังสมอง ทำให้รู้สึกลุ่มหลงมีความสุข
เป็นไงบ้าง รู้สึกดีใช่ไหม
ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ฉันลูบน้องแมวได้แล้ว แถมท่านดูรันเดลยังจับมือฉันด้วย <laughs>
ซูซาน่า ฉันทำมือเธอเจ็บเหรอ
เปล่าหรอกค่ะท่านดูรันเดล ตอนนี้ฉันกำลังมีความสุข
แต่น้ำลายเธอจะไหลออกมาแล้วนะ อาการดูหนักเชียว
อะ
สุสนัทรีบชักมือกลับ ทำให้แมวน้อยรีบผงะออกจากมือของเธอ และหนีไปที่อ้อนขา เอ๊ะ ไปที่อ้อนขาของดูรันดอล
เออ เหมือนมันจะตกใจอีกแล้ว แต่คราวนี้ไม่ได้ตกใจมากเท่าไหร่
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ฉันเผลอมือไป
ไม่เป็นไร เธอคล้ายกับฉันเมื่อก่อนเลย
เอ๊ะ ท่านดูรันเดล จะสื่อว่าเมื่อก่อนเธอก็ชอบสร้างปัญหาเหรอ
ที่เข้ากับแมวเหมียวไม่เก่ง
เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อก่อนท่านดูรันเดลก็เข้ากับแมวเหมียวไม่เก่งงั้นเหรอ
ใช่ ตอนที่อยู่ลอนดอน ฉันเคยถูกแมวจรข่วนยาวเชียว รักษาหลายอาทิตย์กว่าจะหาย ตอนนั้นฉันแค่อยากลูบมัน แต่ไม่คิดว่ามันจะเล่นใหญ่ขนาดนี้
ว้าว มองไม่ออกเลยนะเนี่ย เพราะเมื่อกี้น้องแมวก็ดูสงบในอ้อมกอดของท่านดูรันเดล
ฉันต้องทุ่มเทหลายเดือนกว่าจะเรียนรู้การเข้ากับพวกมัน เพื่อให้พวกมันคุ้นชิน ฉันเลยวางอาหารเยอะๆ ไว้ให้พวกมันข้างถนนแล้วก็แอบหลบดู ไม่รู้ทำไม พวกมันจะออกมากินอาหารตอนฉันไม่อยู่ พอฉันจะแอบเข้าใกล้มัน มันก็วิ่งหนีไป ถึงฉันจะถือขนมแมวเลียอยู่ พวกมันก็จะน้ำลายสอมองอยู่ไกลๆ เป็นแบบนี้หลายเดือนก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร
อืม งั้นสุดท้ายท่านดูรันเดลทำยังไง ถึงทำให้น้องแมวชอบล่ะ
พอลิต้าเตือนฉัน แมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหว และรับรู้ได้ถึงอารมณ์ของคน ไม่ว่าจะกระตือรือร้นเกินไป หรือจงใจเว้นระยะห่าง ก็ทำให้พวกมันระวังตัว ท่านดูรันเดล ลองคิดอะไรง่ายกว่านี้ อย่างบอกไปตรงๆ ว่าอยากเป็นเพื่อนดูไหม ฉันก็เลยลองไปนั่งยองๆ ข้างพวกมันตรงๆ พอยื่นมือไปอุ้มพวกมัน พวกมันไม่คิดจะหนี
ว้าว ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันนึกว่าจะมีทริคอะไรที่พิเศษซะอีก
ใช่ ง่ายแบบนั้นแหละ หลายเดือนต่อมาฉันก็ได้รับความไว้วางใจครั้งแรกจากเหล่าแมวเหมียว เพราะกังวลกับการถูกข่วนก่อนหน้านี้ การระวังตัวเพื่อเข้าใกล้พวกมันกลับทำให้แมวเหมียวรู้สึกระแวงและระวังตัว บางทีอาจคล้ายกับเรื่องอื่น ความพยายามในแต่ละวันทำให้เธอเติบโตไม่น้อย แต่เพราะกังวลเรื่องความผิดพลาดก่อนหน้านี้ และภารกิจในความเป็นจริง จนไม่ได้ทำเต็มสุดกำลังความสามารถ
แต่ว่าถ้าฉันทำไม่ได้ล่ะ ฉันไม่ได้แข็งแกร่งเท่าท่านดูรันเดล แค่จะไล่ตามให้ทันคนอื่นก็ยังยากเลย
ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ไงว่าไม่ไหว ฉันทำได้ไม่ดี ไม่ใช่สาเหตุของการล้มเหลว แต่เป็นฉันไม่ได้ลงมือทำต่างหาก ฉันเคยคิดว่าฉันเป็นคนตรงไปตรงมา พูดจาไม่ได้อ่อนหวานเหมือนลิต้า แต่พอได้ลองพูดวันนี้ ฉันก็ว่าทำได้ไม่เลวเลย
ขอบคุณนะคะ ท่านดูรันเดล ทุกครั้งหลังฝึกเสร็จ ฉันเอาแต่เฝ้าคอยการทำภารกิจจริง เพื่อดูผลลัพธ์ของความพยายาม แต่พอเจอเรื่องยุ่งยากเข้า ในสมองก็มักจะมีแต่ ครั้งนี้ไม่ไหว ขอเวลาหน่อย ครั้งหน้าฉันต้องทำได้ดีแน่นอน ดังนั้นทุกครั้ง ฉันก็เลยเอาแต่พึ่งพาคนอื่นโดยไม่รู้ตัว จนไม่ได้พยายามให้สุดกำลัง และก็ทำพลาดในสิ่งที่ฉันทำได้ดี ฉันรู้ตั้งนานแล้วว่าการที่ฉันทำได้ไม่ดี มันเป็นแค่ข้ออ้างในการหลีกหนีเฉยๆ
ในเมื่อรู้ว่าปัญหาคืออะไร งั้นก็เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้สิ ดูสิ เมื่อกี้แมวเหมียวก็ไม่ได้เกลียดเธอนะ ซูซาน่า ฝึกอย่างหนักแม้แต่ในวันหยุด ถ้าไม่ประมาทแล้วก็คงทำให้หลายคนตะลึงได้นะ
อืม ฉันจะพยายามให้มากขึ้น เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมท่านดูรันเดลถึงรู้ว่าฉันฝึกในวันหยุดด้วยล่ะ
ก็รู้มาจากวิดีโอที่เธออัปโหลดไง ท่านบิชอปให้พวกเราเรียนรู้วิธีถ่ายวิดีโอของเธอ ฉันก็เลยดูวิดีโอของเธอไปไม่น้อยเลยนะ กิจวัตรการฝึกงานของซูซาน่าเป็น playlist ที่ฉันชอบที่สุด โดยเฉพาะวิดีโอล่าสุด การโจมตีนี้จะทะลวงดวงดาว ตะโกนซะทรงพลังเชียว ซูซาน่า แต่ว่าการเคลื่อนไหวของเธอต้องกล้าๆกว่านี้ และจุดที่ต้องเน้นการฝึกให้มากกว่านี้
อะ ฉัน วิดีโอฝึกประจำวัน ฉันตั้งค่าให้เห็นได้คนเดียวไม่ใช่หรอ หรือว่าฉันเอาไว้ผิดที่โดยตลอด <laughs> ขอโทษค่ะท่านดูรันเดล เดี๋ยวฉันจะกลับไปเขียนจดหมายขอโทษเดี๋ยวนี้เลย
มีอะไรให้ขอโทษกัน ความพยายามเป็นเรื่องที่ควรยกย่องนะ ฉันเชื่อว่าซูซานน่าเป็นวาลคิเรียเต็มตัวแล้ว แต่แค่ยังทำไม่สุดความสามารถเท่านั้นเอง ถ้าคราวหน้าเจอศัตรู เธอก็กล้าๆหน่อย แล้วก็โจมตีทะลวงดวงดาวใส่มันในครั้งเดียวเลย
อะโอเคค่ะ ท่านดูรันเดล ฉันจำไว้แล้ว ถึงไม่รู้ว่าจะทำได้ดีไหม แต่ฉันจะพยายาม
ค่าอารมณ์ของแมวถึงจุดผ่อนคลาย เปิดห้องพักผ่อนหลัก
เอ๊ะ เหมือนประตูตรงหน้าจะเปิดแฮะ เราไปกันต่อเถอะ น่าจะใกล้ถึงห้องควบคุมแล้ว ใช่แล้ว ซูซาน่า เธอเติบโตแล้ว เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนนี้ พร้อมก้าวไปสุดกำลัง และทำให้ท่านดูรันเดลเห็นว่าเธอต่างไปจากเดิม
เดี๋ยวก่อนซูซาน่า ระวัง
ฮะ อะ
เท้าของซูซานาสเพิ่งแตะไปข้างหน้า พื้นใต้เท้าก็ดันพลิกและทำให้ซูซานาสตกลงสู่อุโมงค์ใต้ดิน ขณะที่พื้นกำลังพลิก ชั้นวางของรอบๆโกดังก็กลายเป็นแขนจักรกลและขวางดูรันดอลเพื่อไม่ให้เอื้อมมือไปคว้าซูซานาสเอาไว้ ถึงเธอจะใช้เวลาไม่กี่วินาทีจัดการหุ่นยนต์ให้เป็นเศษเหล็ก แต่ก็ไม่ทันการ พื้นดินได้กลับมาเป็นปกติและไม่เห็นร่องรอยของหญิงสาวอีกคน
แย่ละ
ว้า รู้สึกวันนี้จะตกบ่อยจนทำลายสถิติเลยแฮะ ฉันตกลงมาที่ไหนเนี่ย อืม คาดกับท่านดูรันเดลซะแล้ว ถ้าฉันระวังหน่อยก็ดีสิ ทำยังไงดี ตอนนี้เหลือแค่ฉันคนเดียวแล้ว หรือว่าจะหาที่หลบเพื่อรอท่านดูรันเดลกับอันวิต้ามาหาฉันดี ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้ท่านดูรันเดลก็เพิ่งจะให้กำลังใจฉัน จะมาถอดใจแบบนี้ไม่ได้ อย่าเอาแต่พึ่งคนอื่น อย่างน้อยก็ต้องไปต่อคนเดียว บางทีฉันอาจจะเป็นฝ่ายเจอพวกเขาก่อนก็ได้ ซูซาน่า สู้ๆ เธอทำได้นะ
เธอหันกลับไปมองทางที่ตนเองตกลงมา ซึ่งตอนนี้กลับไปเป็นกำแพงและออกจากที่นี่ไม่ได้ ตอนนี้เองก็มีเสียงฝีเท้าดังอยู่ข้างหลัง
เอ๊ะ พี่ซูซานน่านี่
เอ๊ะ น้องเหมียว มาอยู่ที่นี่ได้ไง ดีจัง เราหาเธอไม่เจอก็เอาแต่เป็นห่วง
ขอโทษค่ะพี่ซูซานน่า พอดีฉันเพิ่งนึกได้ตอนตื่นว่าเครื่องให้อาหารพวกนั้นมันจะแปลงร่างทุกครั้งตอนที่สแตนมุดเข้าไป จริงๆตอนแรกว่าจะฝากข้อความไว้ให้แล้วแต่ว่าลืมก่อน ฉันเลยพาสแตนเข้าไปทดสอบ นึกไม่ถึงจริงๆเลยว่าสแตนจะหนีออกมา ฉันก็เลยได้แค่ตามมาเฉยๆน่ะ แต่พอมาถึงมันก็จริงอย่างที่คิดเอาไว้เลย เครื่องให้อาหารน่ะมันแปลงร่างหลังจากที่สแตนมุดเข้าไป ฉันอยากจะพาสแตนไปทดสอบให้มากกว่านี้ แต่ว่าชาวบ้านพวกนั้นดันเข้าใจผิดว่าฉันกำลังทำลายเครื่องให้อาหารเลยโดนไล่มา ฉันก็เอาแต่หลับหูหลับตาวิ่งจนเผลอไปชนอะไรสักอย่าง แล้วก็เข้ามาเจอโกดังใต้ดินที่นี่เนี่ยแหละ
เฮ้ย มีคนเจอที่แล้วเหรอเหรอเนี่ย
ที่แท้คุณผู้ตรวจสอบก็อยู่ที่นี่นี่เอง น้องเหมียว รีบมาหลบหลังฉัน
สุสนาจูงมือน้องเหมียวมาหลบข้างหลัง
คุณคืออัศวินเหมียวสินะ ถ้าถึงจะมีแค่ฉันคนเดียว แต่ฉันก็ไม่ให้คุณทำลายน้องเหมียวได้หรอก เขาตัวคนเดียว พอฉันขู่ก็คงจะทำให้เขากลัวได้
สาวน้อย เธอเข้าใจฉันผิดแล้ว ฉันไม่ใช่อัศวินเหมียวหรอก และฉันก็ทำร้ายนักสืบผู้ยิ่งใหญ่ได้ยังไง
พี่ซูซานน่าสบายใจได้เลย ความลับของเขาน่ะถูกฉันเผยออกมาหมดแล้ว
เอ๊ะ คุณผู้ตรวจสอบไม่ใช่คนที่จับน้องเหมียวมาหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่
นี่พี่ซูซานน่าดูนี่สิ
เดี๋ยวก่อนนั่นมันโทรศัพท์ของฉันนี่ เธอเอาไปตอนไหนกัน น้องเหมียวเปิดดูโทรศัพท์ของคุณผู้ตรวจสอบ บนนั้นเปิดหน้าฟอร์มไว้อันหนึ่ง แมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามที่สุดในโลก พวกมันสูงส่งสง่างาม มันเป็นทั้งผู้ส่งสารของพระเจ้าที่นำความสุขมาให้มนุษย์ และของขวัญล้ำค่าที่พระเจ้าประทานให้ เราต้อง รักถนอมของขวัญชิ้นนี้ อัศวินเหมียวจะปรากฏตัวพร้อมกับแมวของเขา เพื่อนำความโชคดีมาสู่ทุกคน ดังนั้นทุกท่านที่เป็นทาสแมวจงพยายามเพื่อนายท่านของเรากันเถอะ จงสร้างเมืองเหมียวเพื่อให้ท่านเหมียวสุขสบายกันเถอะ แมวเหมียวจงเจริญหมื่นปี อืม แมวเหมียวจงเจริญหมื่นปี แมวเหมียวจงเจริญหมื่นปี ไอ้เหี้ย แมวเหมียวจงเจริญทั้งนั้นเลยเหี้ย อย่าเข้าใจผิดนะ นี่เป็นแค่กลุ่มที่ชื่นชอบแมวธรรมดาธรรมดาเท่านั้น
นี่มันธรรมดาตรงไหนกัน ดูก็รู้แล้วว่าพวกคุณน่ะกำลังวางแผนร้ายอยู่
ถึงแมวเหมียวจะน่ารักจริงๆ แต่พวกคุณก็คลั่งเกินไปแล้ว หรือว่าคุณสร้างเมืองเหมียวนี่ตามคำสั่งของหัวหน้ากลุ่มนี้
เออ เออ คงปิดไม่มิดสินะ เอาเถอะ เธอเดาถูกแล้ว นี่เป็นคำสั่งของหัวหน้ากลุ่มจริงๆ
ทำไมพวกคุณต้องทำแบบนี้ด้วย
เพราะเป็นเพราะอยากสร้างสถานที่ให้ผู้คนและแมวอยู่ร่วมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขยังไงล่ะ เดิมทีฉันก็ชอบแมวอยู่แล้ว พอหัวหน้ากลุ่มเสนอแผนนี้ขึ้นมา เราก็ตกลงทันที ฉันกลับมาที่บ้านเกิดและหาโกดังเก็บกับอุปกรณ์กลไกจำนวนมาก เจอตามคำสั่งของหัวหน้ากลุ่ม ฉันก็ค่อยๆเปลี่ยนที่นี่เป็นฐานทัพของตัวเองตามคำแนะนำของหัวหน้ากลุ่ม แล้วก็สร้างเครื่องให้อาหารจำนวนมาก เพราะเมื่อก่อนเมืองเหมียวก็ชื่นชอบแมวอยู่แล้ว ดังนั้นแผนของฉันจึงราบรื่น การเปลี่ยนแปลงของเมืองเลยกลายเป็นสวรรค์ของแมว และนับวันยิ่งเจริญขึ้น ทุกคนถือว่านี่เป็นความโชคดีที่ได้จากแมว ฉันก็เลยแพร่ขยายตำนานเกี่ยวกับอัศวินเหมียว เพื่อให้ทุกคนรักแมวยิ่งขึ้น
แต่ว่าโกดังนี่มันเป็นของชิกเซลนะ เขารู้ได้ยังไงว่าที่นี่เป็นโกดังที่ไม่ได้ใช้แล้ว
เรื่องนี้เหรอ เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ หัวหน้ากลุ่มไม่เคยเปิดเผยตัวตน และกำชับ เราว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้
ดูเหมือนเขาจะปกปิดตัวตนของตัวเอง แต่ถ้าแค่อยากสร้างเมืองให้เหมาะกับแมว ทำไมคุณถึงต้องทำให้เครื่องให้อาหารกลายเป็นหุ่นยนต์ด้วยล่ะ
หัวหน้ากลุ่มบอกว่าเมืองเหมียวใหญ่ฉันต้องมีผู้ช่วยเหลือเพื่อคอยสอดส่องแมวเหมียวและปกป้องพวกมันได้เมื่อจำเป็น เครื่องให้อาหารที่แปลร่างได้พวกนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ฉันเองก็เห็นด้วย เพราะงั้นเลยติดตั้งหุ่นยนต์ไว้ตามที่ต่างๆ
แต่ว่านะคุณผู้ตรวจสอบ คุณไม่คิดมั่งหรอว่าถูกเขาหลอก หัวหน้ากลุ่มของคุณอาจจะหลอกใช้คุณให้ติดตั้งหุ่นยนต์พวกนี้ก็ได้ พอทุกอย่างเข้าที่เข้าทางก็เข้าควบคุมทั้งเมืองเหมียว
คงไม่หรอกหัวหน้ากลุ่มก็เป็นหนึ่งในคนที่ชื่นชอบแมว เขาเข้าใจแมวมากกว่าใคร ถึงขนาดสาธยายรสชาติของอาหารแมวแต่ละชนิดได้อย่างแม่นยำเชียวนะ
ฟังเหมือนพวกเขาเป็นพวกที่กินอาหารแมวแทนข้าวเลยนะ
อย่าใส่ใจเรื่องพวกนี้เลย เอาเป็นว่าทุกอย่างที่หัวหน้ากลุ่มให้ฉันทำก็เพื่อแมวเหมียวทั้งนั้น
แต่เครื่องให้อาหารในเมืองเหมียวสูญเสียการควบคุมไปตั้งเยอะ มันทำลายทั้งชาวบ้าน และก็ทำให้น้องแมวตกใจกลัว นี่มันทำเพื่อแมวเหมียวตรงไหนกัน
เพราะว่าระบบตรวจพบว่าเครื่องให้อาหารพังจำนวนมาก เลยเปลี่ยนเป็นโหมดฉุกเฉินอัตโนมัติ
แล้วตอนที่คุณติดตั้งพวกมัน คุณเคยคิดถึงเรื่องนี้บ้างไหม
เธอยังกล้าพูดอีกนะ ก็เธอทำมันพังเองนี่ อีกอย่างถ้าสลับเป็นโหมดฉุกเฉินแล้ว ก็แค่กดยกเลิกเองก็ได้แล้ว เพราะแต่เพราะวันนี้เธอดันกดปุ่มห้องควบคุมมั่วซั่ว เลยทำให้โปรแกรมวิกฤตขั้นสุดทำงาน
ไม่ได้กดปุ่มมั่วสักหน่อย ก็ตอนนั้นน่ะ สแตนมันวิ่งเข้ามาในห้องนี้ แล้วจู่ๆคุณก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ตกใจเลยเผลอกดปุ่มผิดไง
มันก็แค่วิ่งไปห้องพักผ่อนเท่านั้น อุปกรณ์ทุกอย่างในโกดังนี้มีเพื่อบริการแมวเหมียว มันไม่มีอันตรายอะไรเลย
ก็ฉันไม่รู้นี่ จะมาโทษฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันก็แค่เผลอกดปุ่มเท่านั้นเอง แต่ไม่คิดว่าประตูทุกบานมันจะปิดหมดนี่
เธอ ช่างเถอะ เรารีบหาวิธีปิดโปรแกรมวิกฤตขั้นสุดเถอะ ตอนนี้ไม่ได้มีแค่สแตนที่ถูกขังอยู่ในนี้ พวกเราเองก็ด้วยเหมือนกัน
คุณผู้ตรวจสอบ โปรแกรมวิกฤตขั้นสุด มันคืออะไรเหรอ
เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เปิดใช้งานเมื่อเหล่าแมวเหมียวเจอวิกฤตร้ายแรงน่ะ พลังของมันทำลายล้างได้ทั้งเมืองเลยเหมียว พลังของมันทำลายล้างได้ทั้งเมืองกันเลยนะเหมียว เมืองเหมียวอะทั้งเมืองเหมียว
อะ เอ๊ะ รุนแรงขนาดนั้นเลย งั้นเรารีบออกไปจากที่นี่ และไปรวมตัวกับท่านดูรันเดล และอันวิต้ากันเถอะ
ไม่ได้ หลังช่วงแรกของโปรแกรมวิกฤตขั้นสุดทำงาน ทั้งโกดังจะเริ่มล็อกตัวเองจากภายใน พวกเราถูกขังอยู่ในนี้แล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงที่สองของโปรแกรมวิกฤตขั้นสุด ห้องนี้ถือเป็นห้องควบคุมหลัก คงเข้ามาจากด้านนอกไม่ได้
งั้น ถ้าถึงช่วงที่สามจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าทำงานถึงช่วงที่สามจริง งั้นอาวุธลับสุดยอดของหุ่นยนต์อัศวินเหมียวขี้โมโห ของหัวหน้ากลุ่มก็จะทำงาน และมันจะทำลายทุกอย่างที่ไม่ใช่แมว
คุณไม่เคยสงสัยหน่อยเหรอ ว่าของอันตรายพรรค์นี้สร้างมาเพื่อปกป้องแมวจริงๆ
ฉันก็แค่ทำตามคำสั่งของหัวหน้ากลุ่ม เลยไม่เคยสงสัยเรื่องนี้ แต่ว่ามันยังมีโอกาสหยุดยั้งนะ ตอนนี้โปรแกรมวิกฤตขั้นสุดยังเปิดใช้งานไม่หมด ดังนั้นอัศวินเหมียวขี้โมโหกำลังชาร์จอยู่ในโหมด standby พลังงานเลยยังไม่เต็ม หัวหน้ากลุ่มเคยบอกไว้ว่ามีเพียงวาคิเลียผมทองเท่านั้นที่จะกำจัดมันได้ ส่วนฉันก็เป็นแค่คนปกติธรรมดาฮะ
เอ๊ะ พี่ซูซาน่าไม่ใช่หรอ พี่ซูซาน่าเป็นวอลคิเรียของชิกโซ่นี่ โชคดีจริงๆเลยที่ได้พี่เข้ามาช่วย
เธอคือวาคิเลียที่สยบสงครามฮงไกงั้นเหรอ และผมสีทอง เยี่ยม โปรดช่วยฉันด้วย อย่าให้เมืองเหมียวพังเพราะฉัน อย่างน้อยให้โอกาสฉันแก้ตัวเถอะ
แต่แต่ว่า งานส่วนใหญ่ฉันอยู่เบื้องหลังนะ พวกงานต่อสู้ฉันไม่ถนัด วาคิเรียผมทองก็น่าจะหมายถึงท่านดูรันเดลมากกว่า
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ สถานการณ์แบบนี้มันคุ้นๆไหม เหมือนในนิทานเลยไม่ใช่หรอ วิกฤตที่ได้เกิดขึ้นกับโลก และแล้วฮีโร่ตามคำทำนายก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งฮีโร่คนนั้นก็คือพี่ซูซานน่าไง ก่อนหน้านี้น่ะ พี่ซูซานน่าก็จัดการหุ่นยนต์ไปตั้งเยอะแล้ว แต่คราวนี้น่ะแค่ตัวใหญ่ขึ้นหน่อย คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
นั่นเพราะว่ามีคนอื่นช่วยต่างหาก ฉันเลยจัดการได้ราบรื่น แต่ตอนเนี้ยมีแค่ฉันแค่คนเดียว
ไม่ลองแล้วจะรู้หรอ หรือว่าเราจะนั่งรอความตายอยู่ตรงนี้ อีกอย่างนะ พี่น่ะยังมีฉันอยู่ พี่ซูซานน่าอย่าลืมสิ ฉันน่ะเป็นวอลคีเรียสำรองเหมือนกันนะ มีอะไรให้ช่วยก็บอกมาได้เลย
อย่าเพิ่งใจร้อนสิ ขอฉันคิดก่อน
ยังจะต้องคิดอะไรอีกล่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอานะ นี่ต่อให้แย่แค่ไหนก็คงไม่แย่ไปกว่าตอนนี้แล้ว
แต่ว่า ใช่แล้ว น้องเหมียวพูดถูก ต่อให้แย่แค่ไหนก็คงไม่แย่ไปกว่าตอนนี้แล้ว ไม่ว่าทำอะไรก็เป็นไปได้ที่จะผิดพลาด แต่ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือการไม่ลงมือทำอะไรเลย ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เราก็คงต้องลองกันสักตั้ง
อืม พี่ซูซานน่า ถ้ามันพลาดจริงๆนั่นนะ พวกเราก็แค่ เพนยังไงล่ะ
<laughs> โอเค ลองกันสักตั้ง ไม่แน่ว่าอีกเดี๋ยว ท่านดูรันเดลกับอวิต้าอาจจะหาเราเจอก็ได้